ต่อไปคุณทวีศักดิ์ฮะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ และเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายทวีศักดิ์ทักษิณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขออนุญาตอภิปรายในการสนับสนุนนะครับความเห็นของเพื่อนสมาชิกและกรรมาธิการที่ ให้ตัดวรรคสุดท้ายในส่วนที่สมาชิกได้เสนอมา เหตุผลนะครับเพราะว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ทุกอย่างเตรียมการมาดีทั้งหมดแต่ถ้ามาเจอช็อตสุดท้ายนี้เท่ากับว่าเป็นการล็อก ไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย ผมอยากจะสะท้อนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ในการทำงานในสภา ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการทำงานด้านกรรมาธิการ ผมขอยกตัวอย่างอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือกรรมาธิการด้านแรงงาน นะครับปัญหาของพี่น้องประชาชน ที่นำเสนอกับพวกเรานั้น ตอนนี้ยอมรับว่าติดขัดในการแก้ไขปัญหาให้ ในแต่ละสัปดาห์ที่มีการประชุมนั้นทำได้เพียงแค่แก้ไขปัญหาในเชิงประเด็นเท่านั้น พวกผมพยายามที่จะผลักดัน พยายามที่จะขอแก้ไขในการแก้กฎหมายเรื่องของแรงงาน นะครับแต่ก็ถูกตีตกไปหลายครั้ง เพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะครับโอกาสที่จะ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคณะอื่น แม้แต่ในเพื่อนของผมในพรรคเดียวกันอย่างเช่นของกรรมาธิการที่ดิน เรื่องที่เสนอเข้ามา ประเด็นสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่เอื้อให้พวกเรานั้น สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที หากวรรคสุดท้ายยังคงอยู่ไม่ถูกตัดออกการนำเสนอไป นะครับของ รัฐธรรมนูญที่จะเสนอนั้นก็จะไม่เป็นผลแสดงว่าประชาชนนั้นจะต้องทนรอจนกว่าจะมีการเลือกตั้งอีกครั้งใหม่ เขาจะต้องทนรอ กับความหวังที่เขาอยากจะให้เห็นผู้แทนราษฎรนั้นแก้ไขพวกเขาในอย่างทันท่วงที ฉะนั้นตอนท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะสอบถามนะครับไปยังเพื่อนสมาชิก ผู้ที่ผ่านการเลือกตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมเชื่อว่าทั้งพรรคฝ่ายค้าน ทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาล ทุกพรรคได้ชูนโยบายบอกกับพี่น้องประชาชนว่า จะเข้ามาร่วมแก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อ ให้ทันสมัยและตอบโจทย์กับสังคมณปัจจุบัน วันนี้ครับเป็นโอกาสของท่านแล้ว ถ้าวันนี้ท่านยังไม่ทำในสิ่งที่พวกเราได้รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้ ผมก็อยากจะบอกว่าเรากำลังจะทรยศกับคะแนนเสียง เรากำลังจะไม่ทำกับสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นสัญญาเดียวกันก็คือการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับ มาร่วมกันครับปลดล็อกช่วงวรรคสุดท้ายนี้ออกไป เพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไปตามความประสงค์ของสภาแห่งนี้ และตามความหวังของพี่น้องประชาชนที่รอพวกเราอยู่ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ